สวัสดี บรรยากาศที่คุ้นเคย ฮอดแล้วอุบลราชธานี โอ้ ปวดเด้
เออ
ปวดแขนปวดขา
ปวดยังมาปวดนี่
โอ้ย
บ่าย 2 โมง
เท่าไหร่
บ่าย 2
ฟังตรง บอก
10 กว่า
เอามาแม่ นั่นนะ ไปย่างไว้คุณเลย พี่ ก่อนที่คุ้นเคย หนาวมั้ง โอ้ยกูลอยเด้ สุรินทร์
นี่เอาไปเนี่ยสุรินทร์เหรอ อันนี้ไปไหน
สุรินทร์ออกจากโมงนี่
สุรินทร์บ่
ออกจากโมงครับ
สุรินทร์แล้วช่วงจักหน่อยนะครับ กลางมัน
นั่งนี่เฮ้ย นั่งนี่ซะก่อนผมไม่ไหว เอา มาสิไปใส่ระบาดนี้
มันสิบ่ได้พักเลยขึ้นต่อ
ก่อนเราว่าสิภาค
พาเขาไปนั่งช่องแอร์
จะไปเจียบ
เออที่ไปเกี่ยวพาเขาไปนั่งช่องไป เออเบอร์หนึ่งครับ
ท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่
ถึงบขสอุบลแล้วมาถึงกะ
อุบล ยังไม่ได้นั่ง
อะไรวะ
ยังไม่ได้นั่ง
บ่ายสอง
สาย ใส่โหลดแล้วนะ
ไปกี่คน สัก
นั่งรอนี่นะ นั่งรอที่เนี่ย บ่ายสามบ่ายสาม
พี่น้องหิวข้าวแห้ง สภาพแต่ละคนยับเยิน
จ้า
ยับเยิน แต่ละคน
กินข้าวด้วยพี่น้อง
กินข้าวก่อนนะทุกคน นี่ไงข้าวมันไก่ที่ฉันชอบ เนื้อสะโพกคักแน่พี่น้องจ๋า มากินนำกันมา เบิ่งแหน่ เกาเหลาบ้านเขาเจ้านั่นคือบ่คือบ้านกูวะ
จะมีครบ
เบิ่งดูพู มีแต่เนื้อ สั่งอยู่บ้านเราน่ะบ่แม่นว่า บ่แม่นว่าแอนตี้บ้านเจ้าของใด สั่งอยู่ไสก็บ่ได้ถูกใจ มันสิบ่ค่อยมีเครื่อง หลายปานใดเนาะมีแต่ ส่วนมากสิมีแต่ผักแล้วก็ บ่ได้หลายปานนี้นะ แซ่บแน่นอน พี่น้อง เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิด ถูกผู้ใหญ่น่ะต้มแล้ว บอกว่าสิออก3 โมงจนสิ4 โมงแล้วยังบ่ออกอยู่ ท่าจนว่าเมื่อย นี่ไงสุดท้ายก็ไม่พ้นนครชัยแอร์ทุกคน183 บาท สุรินทร์สถานีเดินรถ นครชัยแอร์ เลยนะมาแล้ว แม่นบ่วะโอ๊ยบ่แม่น อุ๊ยโทษที พี่น้อง เลขออกหยังก่อน83เลขหยัง
4283
58342
ศรีสะเกษ ศีขรภูมิ สุรินทร์ บุรีรัมย์ ชัยภูมิ เขาทราย สากเหล็ก พิษณุโลก อุตรดิตถ์ เด่นชัย ลำปาง ดอยติ และปลายทางที่จังหวัดเชียงใหม่ รถคันนี้จะจอดให้ท่านพักรับประทานอาหารที่จังหวัดบุรีรัมย์เป็นเวลา 20 นาที รถคันนี้มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้ท่านคือเบาะนั่งระบบรถไฟฟ้าอัตโนมัติเบาะปรับเอนนอนและปรับที่รองน่องได้ไฟหนังสือไฟเล็กพนักงานอยู่ในศีรษะของท่าน ห้องสุขภัณฑ์อยู่ด้านท้ายรถ หากเกิดเหตุฉุกเฉินมีทางออกฉุกเฉิน 3 จุด อยู่บนหลังคารถ 2 จุด อยู่ด้านหลังเบาะนั่งแถวสุดท้าย 1 จุด
เซ็นทรัล หน้าดำคำเขียด ฮอดสุรินทร์น่ะอีก 3 ชั่วโมงพี่น้อง ตอนนี้ 4 โมงกว่าก็สิประมาณ ฮอดประมาณทุ่มกว่าๆ เพราะฉะนั้นแล้วง่วงนอนเลย นอนให้เต็มที่ ฮอดศรีสะเกษ 7 เอ้ย 7 ว่าซั่น
เราจะเอาไว้นะได้รับนะ เอออันนี้ลอกออกได้ไหม อันนี้ลอก
น้องสาวเจ๊ดำนะฮะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงบ่ได้ลง สุรินทร์ น้องสาวเจ๊ดำกับน้องเคยเพิ่น <laughs> เพิ่นมาลัดเอาของขวัญเออโอเคโอเค <laughs> รู้จักบอนอีก
กูไปเล่นน้ำสัก เมื่อไปเล่นที่สเกตก็แบบ
<laughs> ไปแล้ว โอ้ <laughs> โดดก่อนแล้วนะฮะไปถ่ายไกลๆดูเฮ้ย
ไปดีไปลูกไหม
ใหญ่นะพี่น้องเอ้ย โอ้ ดีใจแฮง
ตรงนั้นจ้ะ ดีใจบอก
น้ำ
ตรงนั้นไม่ดีใจหรอก
น้ำ
มาเรียก
น้ำ
จ้ากัน
ทำท่าเขิน
จ้ากัน
งอนแม่เขา แต่ว่าแม่เขาหลอก
อืม
จะมาจะมาก็ไม่มา
แม่กำลังน้ำ
ดูทำที่จ่อยให้หน่อย
อืม
ฮะ
กินข้าวยากจะตาย
จักโมงอ่ะ อันนี้คือตัวเมืองบ่
แม่นตัวเมืองเลยแบตเท่ากับเบิร์ดเลยพี่น้อง
ตัวเมืองสุรินทร์
ไปงานตรงนั้นอะไรยังไง
เห็นมานี่สิ
งานโอท็อป
ทำยังไงอะ
สบายดีพี่น้องว่าจะกูจะก้นเด้อ
สบายดีป่ะลุง
<laughs>
สบายดีป่าลุง
พี่น้องมาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องจ๋า
มาฮอดถึงก็ สองทุ่มครึ่ง
กะ ยังบ่ทันมีแผนไปไสดอก เนาะเพราะว่าการที่เรามานี่เราบ่มีแผนว่าสิไปเที่ยวไส เนื่องจากว่าเราหากะมาแต่เที่ยว เนาะ ถ้าเกิดว่ามี FC ผู้ใจดีหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีพาเราไปเที่ยวก็โอเค <laughs> ก็สิไป <laughs> ก็สิไปแต่ในสุรินทร์นี่แหละ งบอันมาได้แต่สุรินทร์เนาะ ทางอื่นนะ ยังบ่ทันว่า ก็อยากไปนะ อยากไป บุรีรัมย์ เนาะแล้วก็ ไสแหน่เฮ้ย
จ้ะ
สุรินทร์นี่ก็หลายบ่อนอยู่นะ คันแม่นไปก็ได้ ย่าน้องเทนเตรียมบ่อนนอนไว้ให้อยู่เสือทางใน โอ้ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะ ขอบคุณคุณพี่ใจดีที่เติมเงินให้เด้อพอได้มาสมัครเน็ตเนาะเราก็ได้ ขอบคุณหลายๆทุกกำลังใจทุกคนทุกท่าน หลับฝันดีนะ